สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Turbo Trend วันนี้เราจะพาทุกคนมาพบกับหนึ่งในรถดันดินระดับ Heavy Machine ที่กำลังได้รับความสนใจมากที่สุดในปี 2026 จากแบรนด์สัญชาติไทยที่กำลังมาแรงแบบสุดๆ นั่นก็คือ 2026 KrungThep Dozer KTD 560 HeavyLine รถดันดินไซส์ใหญ่ที่ถูกออกแบบมาเพื่องานหนักโดยเฉพาะ ทั้งเหมืองแร่งานดันดินปริมาณมากงานปรับพื้นที่โครงการขนาดใหญ่ และงานก่อสร้างโครงสร้างพื้นฐานที่ต้องการพลังและความเสถียรสูงสุด วันนี้ผมจะพาทุกคนไปทำความรู้จักตั้งแต่ดีไซน์ภายนอก ความสามารถของตัวเครื่องประสิทธิภาพการทำงานเทคโนโลยีใหม่ช่วงล่างระบบไฮดรอลิกความทนทานและที่สำคัญที่สุดคือประสบการณ์ใช้งานจริงว่ามันคุ้มค่าหรือไม่สำหรับผู้รับเหมาไทยในยุคนี้ เอาละทุกคนเตรียมตัวให้พร้อมเดี๋ยวเราไปรู้จักราชาแห่งแรงดันดินรุ่นใหม่คันนี้กันเลย เมื่อแรกเห็นต้องบอกเลยว่า KrungThep Dozer KTD 560 HeavyLine มาในลุคที่ดุดันและมีความทันสมัยมากกว่ารถดันดินทั่วไป สีเหลืองพรีเมียมที่ทางบริษัทเลือกใช้เป็นโทนที่สะท้อนถึงความแข็งแรงและพลังในการทำงาน ตัวถังด้านหน้าออกแบบให้มีเส้นสายที่คมและได้สัดส่วน มาพร้อมใบดันขนาดใหญ่ที่เน้นความกว้างและความสูงเพื่อรองรับงานดันในปริมาณมาก โครงสร้างด้านหน้าเสริมเหล็กชนิดพิเศษที่มีความทนแรงกดสูงทำให้สามารถรองรับการใช้งานในพื้นที่ที่โหดสุดๆ ไม่ว่าจะเป็นดินแข็งดินปนหินหรือพื้นที่ลาดชันก็ตาม สิ่งที่เห็นได้ชัดเจนที่สุดคือขนาดของตัวรถที่ใหญ่มากเมื่อเทียบกับรุ่นก่อนหน้า ฐานแทร็กที่กว้างขึ้นช่วยเพิ่มเสถียรภาพในการทำงานบนสภาพพื้นที่ที่ไม่สม่ำเสมอ นอกจากนี้ยังช่วยลดแรงสั่นสะเทือนที่เกิดกับตัวรถและผู้ควบคุมทำให้การทำงานเป็นเวลานานๆรู้สึกมั่นคงมากขึ้นตัวแทร็กใช้เหล็กเกรดพิเศษที่มีความหนาและทนต่อการสึกหรอสูงเหมาะสำหรับไซต์ที่มีพื้นที่เป็นหินหรือพื้นแข็งมากๆ ด้านชุดเครื่องยนต์ KTD 560 HeavyLine มาพร้อมเครื่องยนต์เทอร์โบดีเซลรุ่นใหม่ที่ถูกพัฒนามาเพื่อประหยัดเชื้อเพลิงและให้แรงบิดสูงในรอบต่ำ เครื่องยนต์ 560 แรงม้าสร้างแรงดันการทำงานที่ทรงพลัง สามารถดันดินได้ในปริมาณมากต่อหนึ่งรอบการเดินหน้า การตอบสนองของเครื่องก็ทำได้ดีมาก บิดขึ้นเร็วแม้จะบรรทุกดินปริมาณหนักก็ยังรู้สึกได้ถึงความสม่ำเสมอของแรงดัน ระบบไฮดรอลิกของรุ่นนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดเด่น ใช้ระบบวาล์วความแม่นยำสูงที่ให้การควบคุมอัตราการยก การปรับมุมใบดัน และการตอบสนองที่ละเอียดเวลาผู้ควบคุมขยับคันบังคับจะให้ความรู้สึกที่นุ่มนวลแต่หนักแน่น ไม่ดีเลย์และให้ความแม่นยำสูงมากทำให้สามารถดันดินได้ตรงตามระดับที่ต้องการ ไม่ว่าจะเป็นการเกลี่ยพื้นการดันกองดินสูง หรือการเก็บงานละเอียดเพื่อเตรียมพื้นสำหรับเทพื้นคอนกรีตหรือสร้างฐานอาคาร ถ้าเรามองเข้าไปที่ห้องโดยสารต้องบอกว่ารุ่นนี้ให้ความรู้สึกสมัยใหม่อย่างชัดเจน ห้องโดยสารใหญ่ขึ้นโปร่งขึ้นกระจกมองรอบทิศทางให้ทัศนวิสัยที่กว้างทำให้คนขับมองเห็นพื้นที่ด้านหน้าและด้านข้างได้ดีขึ้น ลดมุมอับที่มักพบในรถดันรุ่นเก่า เบาะนั่งแบบใหม่เป็นระบบรองรับแรงสั่นสะเทือนแบบลม ปรับตำแหน่งได้หลายระดับทำให้ลดอาการปวดหลังเมื่อขับในระยะยาว คอนโซลจัดวางแบบ cockpit พร้อมจอแสดงผลดิจิทัลที่สามารถดูค่าความดันไฮดรอลิก ระดับเชื้อเพลิงอุณหภูมิระบบต่างๆ รวมถึงระบบแจ้งเตือนอัตโนมัติ เรื่องเทคโนโลยีก็ไม่น้อยหน้า KrungThep ได้ใส่ระบบ smart dozer ที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน เช่นระบบช่วยดันอัตโนมัติที่คำนวณแรงดันที่เหมาะสมให้ตามสภาพดิน ระบบปรับระดับอัตโนมัติที่ทำให้การเกลี่ยพื้นเรียบง่ายกว่าเดิม และระบบติดตามการทำงานผ่านแอปที่เจ้าของหรือผู้จัดการไซต์สามารถตรวจสอบการใช้เชื้อเพลิง ชั่วโมงทำงานพิกัดของตัวรถและสถานะเครื่องได้แบบเรียลไทม์ช่วยลดต้นทุนในการจัดการเครื่องจักรได้ดีมาก ถ้ามาดูในด้านความทนทานรุ่น HeavyLine ถูกออกแบบมาให้ใช้งานหนักต่อเนื่องหลายชั่วโมง โครงสร้างหลักเสริมเหล็กเกรดทนแรงกระแทกสูง ชุดดันด้านหน้าเสริมคานรับแรงห่อลายจุดเพื่อไม่ให้เกิดการบิดหรือโก่งเมื่อรับแรงดันมากๆ ระบบระบายความร้อนเป็นรุ่นใหม่ที่ช่วยลดการ overheat เมื่อทำงานในอากาศร้อนจัดแบบบ้านเรา ช่องลมออกแบบให้ระบายได้รวดเร็วและไม่อุดตันง่าย ในภาพรวมเรื่องการประหยัดน้ำมัน รุ่นนี้ถือว่าทำได้ดีขึ้นกว่าเดิมอย่างเห็นได้ชัด จากการทดสอบหลายไซต์พบว่าสามารถลดการกินน้ำมันลงได้ประมาณ 12-15% เมื่อเทียบกับรุ่นก่อนหน้าแม้จะให้กำลังมากกว่า สาเหตุมาจากเครื่องยนต์รุ่นใหม่ที่เน้นแรงบิดรอบต่ำ และระบบจัดการพลังงานอัจฉริยะที่ไม่เร่งรอบเกินความจำเป็นเมื่อทำงานเบาๆ ช่วยประหยัดเชื้อเพลิงในระยะยาวได้มาก ในด้านประสบการณ์การทำงานจริงของผู้ควบคุม คนที่ได้ลองส่วนใหญ่บอกเป็นเสียงเดียวกันว่าควบคุมง่าย นิ่งไม่กระแทกแรงระบบ track เกาะพื้นดีมาก ไม่สไลด์ง่าย และให้ความรู้สึกมั่นใจเมื่อต้องทำงานบนพื้นที่ชันหรือพื้นที่ที่ลื่น ชุดควบคุมตอบสนองไวและมีความลื่นไหลทำให้คนขับสามารถทำงานละเอียดในขั้นตอนเกลี่ยพื้นได้อย่างแม่นยำโดยไม่ต้องใช้ทักษะสูงมากเหมือนรุ่นเก่า การสั่นสะเทือนน้อยลงอย่างเห็นได้ชัด เพราะช่วงล่างได้รับการปรับปรุงใหม่ให้รองรับแรงสะเทือนจากพื้นผิวที่ต่างกันได้ดีทำให้เมื่อทำงานทั้งวันรู้สึกไม่เหนื่อยเท่าเดิม ด้าน service และการซ่อมบำรุง KrungThep ออกแบบจุดเช็คบำรุงให้เข้าถึงง่ายมาก ทั้งกรองอากาศน้ำมันเครื่องกรองไฮดรอลิกและช่องเติมต่างๆ อยู่ในตำแหน่งที่เปิดแผงนิดเดียวก็เข้าถึงได้ ช่วยให้ลดเวลา service และลดค่าแรงช่างในการดูแลเครื่อง โครงสร้างด้านท้ายมีช่องเปิดสำหรับตรวจสอบระบบระบายความร้อนและปั๊มไฮดรอลิก พร้อมไฟส่องเฉพาะจุดสำหรับทำงานตอนกลางคืน เพิ่มความสะดวกให้ผู้ดูแลเครื่องในไซต์งานจริง ตอนนี้มาถึงคำถามสำคัญคือ KrungThep Dozer KTD 560 HeavyLine คุ้มค่าหรือไม่สำหรับปี 2026 ถ้าคุณเป็นผู้รับเหมาที่ต้องการรถดันสำหรับงานหนักจริงๆ เช่นงานเหมืองงานถมดินขนาดใหญ่งานตัดระดับงานปรับพื้นที่ก่อนสร้างถนนหรือโครงการก่อสร้างขนาดใหญ่รุ่นนี้ตอบโจทย์มากเพราะให้ทั้งพลังประสิทธิภาพความทนทานและเทคโนโลยีที่ช่วยงานได้จริง การประหยัดน้ำมันที่ดีขึ้นกว่ารุ่นก่อนหน้าเป็นข้อได้เปรียบใหญ่ในยุคที่ต้นทุนน้ำมันสูง ส่วนเรื่องราคาอาจจะสูงกว่าเครื่องจักรทั่วไปเล็กน้อย แต่สิ่งที่ได้กลับมาคืออายุการใช้งานที่ยาวกว่า ความอึดความเสถียรและเวลาหยุดเครื่องน้อยลงซึ่งเมื่อคำนวณต้นทุนจริงในระยะยาวมักจะคุ้มค่ากว่าแบรนด์ราคาถูกที่ต้องซ่อมบ่อย สุดท้ายนี้ถ้าคุณกำลังมองหารถดันดินที่รวมทุกอย่าง ทั้งพลังความแข็งแรงความสวยงามเทคโนโลยีทันสมัยและบริการหลังการขายที่พัฒนาดีขึ้นมากในปี 2026 ผมคิดว่า 2026 KrungThep Dozer KTD 560 HeavyLine เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ดีที่สุดในตลาดตอนนี้เลยทีเดียว เอาล่ะครับทุกคนนี่คือรีวิวจากช่อง Turbo Trend ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดรีวิวรถเครื่องจักรหนักรุ่นใหม่ของปีหน้าด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ